อ่าโอเคนะครับผมข้อนี้น่าสนใจตรงไหนนะครับ อันเนี้ย ลักษณะรูปเนี้ยนะครับมันจะเป็นโจทย์ที่อยู่ในพวกข้อสอบวิชาสามัญนะครับ ก็คือรูปเนี้ยมันจะบอกว่าเฮ้ยรูปเนี้ยไอ้เจ้า มวลตัวนี้นะครับที่มันมีประจุอยู่เนี่ยนะครับมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันหยุดนิ่งมันสมดุลนะครับทีนี้อ่ะคำว่าสมดุลคืออะไรสมดุลคือมันจะไม่ขยับไปไหนเลยไม่ขยับขึ้นไม่ขยับลงไม่ขยับซ้ายขวาดังนั้นเนี่ยถ้ามันสมดุลนะครับผมก็ซิกมา F เท่ากับศูนย์เรามาดูก่อนว่าในเจ้ารูปนี้นะครับมันมีแรงอะไรบ้างอันแรกเนี่ยถ้าเราสังเกตเลยนะครับผมมันมีอยู่แน่นอนก็คือ เอ็ม จี ถูกไหม เอ็ม จี อ่ะมันก็จะจากจุดศูนย์กลางมวลนะครับผมลงมานะครับเป็น เอ็ม จี ต้องไหม นะครับ เอ็ม จี ทีนี้มีอะไรอีกมีเชือกมัดอยู่ใช่ไหมครับมีเชือกมัดอยู่ซึ่งเชือกเนี่ยเราลองหยิบเชือกขึ้นมานะครับผมเอ่อลองกดกดมันดิจับปลายเชือกแล้วก็กดมันจะเห็นว่าเชือกเนี่ยมันจะย่นใช่ไหมแสดงว่าเชือกเนี่ยมันรับแรงอัดไม่ได้แต่ว่าถ้าเราดึงเชือกเฮ้ยมันรับแรงดึงได้แสดงว่าเชือกนะครับผมจำไว้เลยว่าเชือกจะต้องเป็นแรงดึงเสมองั้นเชือกก็จะเป็นแรงดึงขึ้นไปแบบนี้เอาสีอื่นดีกว่า แบบนี้นะครับผมเชือกจะเป็นแรงดึงขึ้นมาแบบนี้ นะครับผม อันนี้จะเป็นแรงดึงเชือกแรง T นะครับยังมีแรงอะไรอีกนะครับผม ในโจทย์ข้อนี้นะครับผม ยังมีแรงอีกอันหนึ่งนะครับก็คือแรงของสนามไฟฟ้านะครับ จะสังเกตนะครับถ้าใครยังพอจำได้สนามไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นบวกเนาะฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นบวก นะครับ ฝั่งขวาเป็นลบนะครับฝั่งขวาเป็นลบแสดงว่าสนามไฟฟ้านะครับมันจะมีทิศพุ่งจาก บวกไปลบเสมอดังนั้นพอบวกไปลบถ้าประจุนี้นะครับเขาไม่ได้บอกว่าเป็นบวกเป็นลบเราสมมติว่ามันเป็นบวกไปเลยละกัน ประจุนะครับจะได้รับแรงทิศทางเดียวกันนะครับประจุบวกจะได้รับแรงทิศทางเดียวกันกับสนามไฟฟ้านั้น สนามไฟฟ้าจะมีทิศทางไป ทางนี้นะครับผมอ่าซึ่งอันนี้คืออะไรครับคือ F นะครับซึ่ง F ก็เท่ากับ F เท่ากับ Q E นะครับทีนี้คำว่าสมดุลหมายความว่าอะไรสมดุลคือไม่ว่าแรงมันจะผลักไปทางไหนนะครับมันก็จะกลับมายังทิศทางเดิมอ่านะครับก็ลองวาดสิเฮ้ย เอ็ม จี นะมันลงมาอย่างนี้นะครับผม เอ็ม จี แล้วมันก็มีแรง F นะครับไปทางขวา และถ้ามันสมดุลจริงมันจะต้องกลับไปยัง ทางเดิมแบบนี้โอเคไหมครับอ่าอันนี้เป็นอะไรครับอันนี้เป็น เอ็ม จี ไม่สวยมั้ง เอ็ม จี เฮ้ย นะครับอันนี้เป็นแรงอะไรครับผม F เท่ากับ Q E และอันนี้คือแรง T นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะนี้นะครับผมถ้าเจอโจทย์นะครับ เราสามารถจับเป็นรูปนี้ได้เลย และเราจะเห็นความสัมพันธ์ของมันนะครับผมว่าเฮ้ยมันคือพีทาโกรัส เห็นไหมมันคือพีทาโกรัสนั่นเองนะครับ มันก็ ลองเอาไปใช้ประยุกต์กันได้นะครับ บางคนอาจจะงงอาจารย์มันพีทาโกรัสยังไงนะครับอาจจะเขียนสมการให้ต่ออ่ะสมมุตินะถ้าโจทย์จะให้หาความตึงเชือกหาค่า t มันก็จะกลายเป็นอะไรครับเป็น m g ทั้งหมดเนี่ยยกกำลังสองใช่ไหม บวกกับ q e ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่ามันต้องใส่ square root ด้วยเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นพีทาโกรัสในแบบที่ครูบอกเลยนะครับผมอ่ะข้อนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวอ่า ลองไปดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงคลิปว่าข้อไหนน่าสนใจแล้วก็ออกสอบบ้างนะครับผมเจอกันครับ